เอ่อโค้ชเมื่อกี้เวลา ช่วงว่างๆนะกินอะไรอาหารว่างครับ
อ๋อเวลามื้อเบรกเหรอคะ
ครับ
ที่มีอยู่บนโต๊ะก็คือพุทรา
เออ อ่า
พุทรานะคะพุทราประกอบไปด้วยอะไรเอ๊ะทำไมต้องกินพุทรา แต่ไม่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องกินพุทราทุกมื้อถูกไหมคะในมื้อเบรกพุทราเนี่ยคือจะมีใยอาหารสูง
อ่าอ่า อ่า
นะคะใยอาหารสูงแคลอรี่ต่ำแล้วก็แถมยังถูกด้วย
อ่า
โลนึงสี่สิบบาทกินได้หลายมื้อกินได้หลายคนเลยเพราะว่าคนเราจำเป็นกินจากใยอาหารเนี่ยต้องให้ได้ยี่สิบห้ากรัมต่อวัน
อ๋อ อ่า
ซึ่งเราก็จะซอยเป็นมื้อเช้าสายบ่ายเที่ยงเย็นสามารถซอยไปได้เราก็ไม่สามารถกินครบหรอกแต่ดีกว่าเราจะไม่เติมกากใยให้ร่างกายเลยจะช่วยให้เราลดน้ำหนักได้นะคะหรือบางทีมื้อเบรก
อ่า อ๋อ อ๋อ
ให้กินไข่
อ่า
ไข่นี่ถูกแสนถูกเลยนะคะลูกละสามบาทฟองละสามบาทนะคะแต่ว่าให้คุณค่าเยอะมาก
อ่า
อ่ามีโอเมก้าสามจากไข่แดงมีโปรตีนจากไข่ขาวได้โปรตีนสามกรัมต่อหนึ่งฟอง
ครับ อืม อ่า
บางครั้งเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อเราหายไปหรืออะไรไปบางทีด้วยส่วนตัวที่เป็นโค้ชเนี่ยบางทีนะคะในวันหนึ่งเนี่ยสามารถกินไข่ขาวได้สิบฟองเลย
ครับ อืม
แต่เราจะไม่กินในมื้อเดียว
อ่าอ๋อ
แล้วก็แบ่งซอยไป ในแต่ละมื้อนะคะแต่ที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับตัวเองที่กินเป็นประจำเลยเป็นมื้อเบรกก่อนออกกำลังกายหรือการเดินทางเพราะว่าตัวเองเป็นคนติดหวาน
อ๋อ อ่า อ่าครับ
ก็จะทานอันนี้เลย โปรตีนบาร์นะคะให้โปรตีนอยู่ที่สิบกรัมนะคะแคลอรี่อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะแต่ว่านี่มันสำคัญกว่าคือมันมีวิตามินนะคะมีหลายๆอย่างเลยที่ประกอบอยู่ในแท่งเล็กๆแท่งเนี้ย
อ่า อืม
อิ่มนาน
อืม
ประโยชน์สูง แค่นี้ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ